This is the Standard Podcast. Look Good Naked กับฟ้าใส พึ่งอุดม Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Know You Can.
สวัสดีครับ ผมฟ้าใส พึ่งอุดม คุณกำลังฟัง Look Good Naked Podcast ที่จะทำให้คุณ happy กับรูปร่างตัวเองได้ใน 12 สัปดาห์ นี่คือซีรีส์ hack นิสัยที่ช่วยสร้างหุ่นใหม่ให้กับคุณ รับรองว่าถ้าทำตามที่ผมบอกจนจบคุณจะมีหุ่นที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ Look Good Naked episode นี้นะครับ เราจะมา Hack Intermittent Fasting กันครับ คำว่า Intermittent Fasting หรือว่า IF นะครับ เป็นคำศัพท์หนึ่งที่ในวงการสุขภาพโภชนาการนะครับ มีคนพูดถึงเยอะมากนะครับ ถ้าใครไม่เคยได้ยินเนี่ย เอาง่ายๆเลยครับ อดอาหารเพื่อให้สุขภาพดี หรืออดอาหารเพื่อให้ผอมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคำว่า Intermittent Fasting ผ่านทั้งเรื่องของงานวิจัยต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของหลักการต่างๆที่เราควรต้องรู้ และที่สำคัญผมจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยทำมานะครับ มาแชร์ให้ฟังครับว่ามันมีข้อดี ข้อเสีย ข้อควรระวัง และที่สำคัญนะครับ มันดีต่อเราอย่างไร ปรับใช้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรไดเอทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Intermittent Fasting หรือว่าสูตรอื่นๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้นะครับ และได้ผลด้วย เพียงแต่ว่ามีวงเล็บว่าต้องทำให้ถูกวิธี เดี๋ยว episode นี้เราไปดูกันเลยครับ สำหรับ Intermittent Fasting นะครับ จริงๆแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเหมาะกับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเรากักตัวอยู่บ้านเนี่ย หลายๆคนก็มีลักษณะในการกินที่ค่อนข้างรวนนะครับ อาจจะมีการกินจุกกินจิก วิธีการทำ IF เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในการเอามาปรับใช้กับช่วงที่เราต้อง work from home หรือว่าปรับตัวอยู่บ้านช่วงนี้นะครับ ทีนี้ step แรกนะครับ เราก็ต้องเข้าใจคำว่า intermittent fasting ก่อนนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไร มันคืออะไรนะครับ คำว่า intermittent fasting เนี่ย เดี๋ยวขอย่อว่า IF นะครับ มาจาก 2 คำด้วยกัน intermittent นะครับ แปลว่าไม่ต่อเนื่องกับ fasting นะครับ แปลว่าอดอาหารนะครับ ซึ่งพอมารวมกันก็คือการอดอาหารในระหว่างวันแบบไม่ต่อเนื่อง หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เราสามารถกินอาหารได้ ช่วงเวลานี้นะครับ เขาจะเรียกว่า feeding นะครับ feeding ก็คือช่วงที่เรากินอาหาร กับช่วงเวลาที่เรากินอาหารไม่ได้ ก็คือช่วงเวลา fasting ช่วงเวลา fasting นี้นะครับ เราก็จะไม่กินอะไรเลยที่มันมีแคลอรี่นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะกินข้าวกินขนมได้ ช่วงเวลาเหล่านี้นะครับ ในแต่ละสูตรเนี่ยมันก็จะมีความระยะเวลาต่างกันนะครับ อย่างเช่นบางสูตรอาจจะมีช่วงที่เรากินนะครับ 8 ชั่วโมง แล้วก็ช่วงที่เราอดเนี่ย 16 ชั่วโมง ก็คือ feeding 8 แล้วก็ช่วงที่เรา fasting เนี่ย 16 เป็นต้นนะครับ หรือบางสูตรนะครับ ก็จะเป็นการทำ feeding กับ fasting ก็คือกินกับอดเนี่ย วันเว้นวันสลับกันเป็นต้นนะครับ ซึ่งแต่ละสูตรนี้นะครับ มันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังเลยนะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรต่างๆนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการทำงานของ intermittent fasting ก่อนนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย intermittent fasting มีเคลมหลายข้อนะครับ เช่นทำแล้วอายุยืนแก่ช้านะครับ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเคลมเหล่านั้นเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเบสิกว่าทำ IF อย่างไรให้ เราสามารถที่จะ look good naked หรือว่าดูดีได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของ ผลประโยชน์ต่างๆ ที่เป็นผลประโยชน์ในเชิงของสุขภาพหรือว่า anti aging เนี่ยวันนี้เราไม่พูดถึงนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะซับซ้อนเกินไป แต่เรามาเข้าใจก่อนครับว่าจุดเด่นที่เป็นหลักการทำงานที่เป็นจุดเด่นของ IF เนี่ยจริงๆมันเริ่มมาจากข้อแรกครับ คือปกติมนุษย์เราเนี่ยถ้าเรากินอาหารแบบตามปกติ เราจะใช้ วิธีในการกินคือกินตามมื้อทั่วไป เช่นเช้ากลางวันเย็นนะครับหรือว่ากินเวลาที่เราหิว ปัญหาคือมันบางครั้งเนี่ยมันเกิดความไม่เป็นระบบเกิดขึ้นนะครับ เกิดความรู้สึกว่าหิวเวลานี้ก็กินก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรานั่งทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยเราก็หิวเวลาเที่ยงนะครับ พอตอนบ่ายมานะฮะเราอาจจะรู้สึกเบื่อก็กินตามอารมณ์เบื่อ เกิดเป็นสภาวะ emotional eating หรือกินตามอารมณ์เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง intermittent fasting เนี่ยมันก็เข้ามาช่วยเราตรงที่ว่ามันวางกรอบเกณฑ์ในการกินให้เราได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศช่วงที่เขา fasting อะครับอาจจะเป็น fasting ในช่วงกลางวันทำให้เขาไม่ต้องตอนที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยเขาไม่สามารถกินอะไรอะไรได้เลยนะครับ มันเป็นการวางกฎเกณฑ์ขึ้นมา เพื่อให้เราทำตามแล้วเรามีระเบียบในการใช้ชีวิตในการกินมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการทำ fasting ในช่วง work from home การทำแบบ work from home หรือว่าการกักตัวอยู่บ้านนะครับ เรามีอิสระมากไปเหมือนที่พูดไปแล้ว episode ที่ผ่านมานะครับ อิสระที่ว่าก็คือเราสามารถที่จะนอนเมื่อไหร่ก็ได้ ตื่นกี่โมงก็ได้นะครับ ลุกขึ้นไปเปิดตู้เย็นกินก็ได้ แล้วที่สำคัญในตู้เย็นเนี่ยจะกินอะไรก็ได้นะครับ การที่เราทำ fasting ในช่วงนี้เนี่ย มันก็คือการวางระบบใหม่ว่าเราจะต้อง commit กับตัวเองนะครับ คือมีข้อผูกมัดกับตัวเองว่า เราจะสามารถกินอะไรได้กี่โมงถึงกี่โมง และ เวลาไหนบ้างที่เราไม่ควรกินนะครับ การที่เราใช้วิธีนี้เข้ามาเป็นการกำหนดการใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันทำให้1เลยคือโอกาสที่เราจะกินจุกกินจิกก็น้อยลงทันที 2 คือโอกาสที่เราจะกินตามอารมณ์นะครับ emotional eating ของเราก็น้อยลงทันที เพราะว่าเรามีสูตรเข้ามาครอบนะครับ ดังนั้นนะครับเหตุผลที่ IF ค่อนข้างที่จะได้ผลข้อที่ 1 เลยเนี่ย คือมันเป็นการทำให้เรามีระเบียบในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ ทีนี้เหตุผลข้อต่อไปนะครับที่ IF ได้ผลเนี่ยเราจะไม่พูดถึงอะไรที่มันซับซ้อนเกินไป แต่เรามันจะมาพูดถึง ผลกระทบจากการที่เราปรับระเบียบร่างกายกันนะครับหลังจากที่เราปรับระเบียบร่างกายของเราปรับระเบียบการกินของเราเนี่ยมีช่วงเวลา fasting คือไม่กินอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นครับจะมีพฤติกรรมที่หายไปอย่างเช่นพฤติกรรมกินจุกกินจิก พฤติกรรมที่กินตามอารมณ์นะครับแล้วก็พฤติกรรมที่เรากินโดยที่เราไม่ได้หิวนะครับปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะหายไปอย่างมีนัยสำคัญ ทีนี้สิ่งที่มันตามมาครับคือร่างกายเราก็จะได้รับพลังงานในปริมาณที่น้อยลงนะครับจึงเป็นเหตุว่าทำไมคนที่ทำ IF เนี่ยถ้าเกิดเขาทำได้นะครับและทำอย่างถูกวิธีเนี่ยเขาถึงสามารถที่จะลดความอ้วนได้ ลดไขมันได้อย่างได้ผลนะครับเนื่องจากว่าการมีสูตรอะไรมาครอบเราเป็นการทำให้พฤติกรรมในชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงนะครับย้ำคำว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงด้วยสูตร IF หรือว่าสูตรอื่นก็ตามนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเมื่อไหร่ในทางที่ดีเราจะมีผลลัพธ์ในเชิงของการพัฒนาร่างกายของเราในทางที่ดีตามมานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ IF มันกระทบต่อพฤติกรรมของเราซึ่งทำให้เรามีระเบียบในการกินมากขึ้นก็เลยได้รับพลังงานในปริมาณที่น้อยลงหรือพอเหมาะมากขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้เราจะเริ่มเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ สูตร IF เนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษนะครับเนื่องจากว่ามันก็มีหลายคนที่ทำ IF แล้วไม่ได้ผลนะครับเพราะว่า IF เองมันเป็นคำที่ค่อนข้างกว้างนะครับคำว่า intermittent fasting เนี่ย ด้วยคำของมันเนี่ยการอดอาหารแบบไม่ต่อเนื่องนะครับในระหว่างวันเนี่ย มันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องอดกี่โมงถึงกี่โมงฟังมาถึงจุดนี้นะครับจะเห็นภาพเลยว่าจะอดกี่โมงก็ได้เพราะจริงๆแล้วมีหลายสูตรมากนะครับแต่ละสูตรเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่ กูรูแต่ละคนก็อาจจะคิดขึ้นมานะครับมีหมอบางคนทำงานวิจัยขึ้นมาหรือว่ามีนักเขียนที่เขาทดลองแล้วก็ทำวิจัยขึ้นมานะครับซึ่งผมก็จะขอนำเสนอประมาณ3สูตรด้วยกันให้เราเห็นภาพกว้างๆนะครับ ทีนี้สำหรับสูตรต่างๆนะครับในการทำ intermittent fasting เนี่ยมันก็จะมีสูตรที่เราคุ้นเคยกันที่เคยได้ยินกันบ่อยก็คือการ อดใน1วันนะครับใน1วันก็จะแบ่งเป็นช่วงที่เรากินได้กับช่วงกินไม่ได้นะครับ สูตรที่นิยมที่สุดจากต่างประเทศเนี่ยจะชื่อสูตรคำว่า lean gains นะครับ lean gains เนี่ยมาจาก นักเขียนคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Martin Berkhan นะครับเขาบอกว่าเขาทำ fasting 16 ชั่วโมงแล้วก็กิน 8 ชั่วโมงซึ่ง 16 ชั่วโมงนี้นะครับจะไปอยู่ในช่วงเวลาไหนของเราก็ได้หมายความว่าเราจะอดอาหาร 16 ชั่วโมงนี้รวมช่วงเวลานอนหลับของเราก็ได้นะครับยกตัวอย่างคือ สมมุติถ้าเรานอน 8 ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเรานอน 8 ชั่วโมงแล้วเราก็แค่ต้อง fast ต่ออีก 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งเราสามารถจะแบ่งเป็นการ fasting ช่วงเวลาไหนก็ได้เอาตามที่เราสะดวกนะครับซึ่งนอกจากสูตร Lean Gains แล้วนะครับจริงๆสูตรที่แบบ fast 1 วันแบ่งเป็นช่วงเวลากินนะครับ fasting กับ feeding เนี่ย มีอีกหลายสูตรเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับบางสูตรก็บอกว่า fasting 18 ชั่วโมงกิน 6 ชั่วโมงบางสูตร fasting 20 ชั่วโมงกิน 4 ชั่วโมงสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้นะครับเป็นคำพูดที่มาจากทั้งนักเขียนนะครับมาร์ตินเบอร์แคนเนี่ยเขาเขียนเรื่องของ fasting มาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้ว การจะทำ fasting เนี่ย ไอ้เวลาต่างๆนะครับเขาไม่ได้อยากให้เรายึดติดมาก เพราะว่าการที่เราไป strict กับเรื่องเวลามากเกินไป มันทำให้เราเครียด สาเหตุที่เขาเลือก 16-8 ขึ้นมา เพราะว่ามัน convenient นะครับ มันคือมันสะดวก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ fast ไม่ถึง 16 ชั่วโมง ก็อย่าไปเครียดเกินไปนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกสูตรไหน จริง ๆ แล้วไม่ต้องไปคิดมากครับว่าเราจะทำแบบ fasting 20 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่ดี แค่อยากให้เราเลือกมาสูตรหนึ่งแล้วปรับใช้ให้เราสามารถทำต่อเนื่องได้ อันนี้เป็นคำที่มาจากมาร์ตินเบอร์แคนเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสำหรับผมเองเนี่ยผมก็มีคำแนะนำด้วยนะฮะ แล้วผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยมากๆว่าการไปยึดติดกับสูตรใดสูตรหนึ่งมากเกินไปเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าสูตรนั้นจะดีสำหรับเรานะครับ เพราะว่าการ fasting เองนอกจากการ fast ในแบบทั้งวันนะครับใน 1 วันของเราเนี่ยแบ่งเป็นช่วง 16-8 หรืออะไรก็ตาม มันมีอีกแบบหนึ่งครับเขาเรียกว่า alternate day fasting alternate day fasting ก็คือ ADF นะครับ หมายความว่าเราจะทำการ fast แบบวันเว้นวัน นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือวันจันทร์กินวันอังคาร fast นะครับซึ่งก็มีค่อนข้างหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะต้อง fast ทั้งวันหรือในวันที่เป็นวัน fasting เนี่ยเราอาจจะกินน้อยลงนะครับมันก็จะมีหลากหลายสูตรแต่เล่าให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับและสูตรที่3นะครับจะเรียกว่าสูตร eat stop eat นะครับซึ่งมาจากนักเขียนชื่อ Brad Pilon นะครับเขียนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆแล้ว เขาบอกว่าเป็นการกินทั้งสัปดาห์แล้วก็มีการ fast 1-2 วันต่อสัปดาห์ อย่างเช่น จันทร์ถึงศุกร์กินตามปกติเลย แล้วก็วันเสาร์ fast ทั้งวัน 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะ fast เสาร์และอาทิตย์นะครับ40 กว่าชั่วโมงก็เป็นไปได้นะฮะทั้ง 3 แบบนี้นะครับ แยกง่ายๆเลยครับใน 1 วันแบ่งเป็นช่วงกินและไม่กินนะครับแบบ 16-8 เป็นต้นนะครับ 2 คือ fast แบบวันเว้นวัน 3 คือ fast แบบ 1 สัปดาห์เนี่ยทำ fasting 1-2 วันเป็นต้นนะครับ ทีนี้คำถามคือสูตรมันเยอะมาก คุณจะเลือกแบบไหนดีนะครับ ผมจะขอย้ำเลยครับว่าสูตรมันเยอะมากเลือกแบบที่คุณน่าจะทำได้มากที่สุดจำไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสูตรต่างๆในการทำ diet อะไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องคิดครับคือเอ๊ะแบบไหนนะที่ฉันจะทำแล้วไม่ฝืนธรรมชาตินะครับแล้วเราก็ท่องเลยว่าเฮ้ย no you can นะครับคุณทำได้แล้วก็เลือกทำ ปัญหาของการไปเลือกสูตร IF ตามคนอื่นนะครับที่เขาบอกว่ามันดีเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับทุกคนบอกว่าสูตรตัวเองดีหมด เพียงแต่ว่าคำว่าดีสำหรับฉันกับดีสำหรับคุณดีสำหรับทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับเนื่องจากว่าบริบทของการใช้ชีวิตแต่ละคนต่างกัน ข้อหนึ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าแค่ทำ fasting อดอาหาร 16 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะหุ่นดีได้แล้ว เข้าใจผิดนะครับ ถ้าเกิดว่ากันตามหนังสือของมาร์ตินเบอร์แคนเลยนะครับ ที่เขาเพิ่งออกมาเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้ว ชื่อหนังสือ Lean Gains นะครับ มันเป็นสูตรในการที่เขารวมความรู้กว่า 10 กว่าปีที่เขาศึกษาเรื่องของการทำ fasting มาเนี่ยแล้วออกเป็นหนังสือนะครับแบบเป็นหนังสือเล่มล่าสุดเลยที่อัปเดตงานวิจัยหลายข้อมาก การทำ fasting เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยนะครับที่ทำให้หุ่นดีได้ แต่ นอกจากการทำ fasting เนี่ย นะครับมันก็ต้องมีเรื่องของการดูแลอาหารที่เรากิน อย่างสูตรของมาร์ตินเบอร์เคนก็คือสูตร 16-8 ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฟัง episode นี้นะครับ คุณจะเข้าใจว่ามันทำให้เราหุ่นดีได้ด้วยการแค่ fasting แต่จริงๆไม่ใช่ครับ การทำ 16-8 ทำให้เราหุ่นดีได้ เพราะสูตรนี้ให้เรากินโปรตีนเยอะขึ้น และเน้นที่การกินผักและผลไม้เยอะมากนะครับ รวมไปถึงการ train ที่เข้มข้น และก็พูดถึงเรื่องการดูแลอาหารที่เรากินทั้งวันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราสรุปได้นะครับ คือผลลัพธ์ที่มาจากการทำ fasting เนี่ย จริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบอื่นๆ เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมขอแบ่งเป็น 4 ข้อแล้วกัน ข้อที่ 1 คือชนิดของอาหารที่เรากินช่วงทำ fasting 2 คือปริมาณอาหารที่เรากินทั้งวันของการทำ fasting 3 เวลาในการทำ fasting ของเราต้องสะดวกนะครับ หมายความว่าคุณต้องไม่ฝืนธรรมชาติชีวิตตัวเอง และข้อที่ 4 คือการออกกำลังกายอย่างเข้มข้นเพื่อให้ได้ผลนะครับ ตรงนี้พอเราเห็นภาพนะครับ ผมก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าเราจะเห็น intermittent fasting หรือสูตรการทำ IF เนี่ย เราจะเลิกมองเป็นยาวิเศษ แต่เราจะเริ่มมองสูตรการทำ intermittent fasting เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หมายความว่ายิ่งเราเข้าใจอุปกรณ์มากเท่าไหร่ เราจะสามารถใช้อุปกรณ์นี้แก้ปัญหาได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะตื่นเช้ามาแล้วต้องกินข้าวเช้าขี้เกียจนะครับ ผมอยากให้คุณศึกษาเรื่องการทำ fasting เพราะว่าการทำ fasting อาจจะเหมาะกับคนที่ขี้เกียจกินข้าวบางมื้อเป็นต้นนะครับ 2 คือถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานทั้งวันแล้ว ช่วงระหว่างการทำงานเนี่ยเรามีการกินจุกกินจิกเยอะนะครับ แล้วก็กินจุกกินจิกปุ๊บก็เกิดสภาวะง่วงนอนในช่วงเวลาทำงานนะครับ อย่างวันนี้โปรดิวเซอร์ของเราก็เล่าให้ผมฟังว่าเขามีสภาวะที่บางทีอาจจะต้อง nap นะครับงีบช่วงกลางวัน จริงๆแล้วคนที่มีเคสลักษณะนี้นะครับ ผมแนะนำว่าการทำ fasting ค่อนข้างเหมาะ เพราะพอเราตัดเรื่องของพฤติกรรมการกินจุกกินจิกได้ ปริมาณพลังงานอาหารที่เราได้รับระหว่างวันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปโดยปริยาย แล้วพอเราปรับเรื่องของการกินช่วงเวลากลางวันได้นะครับ บางครั้งเนี่ยสภาวะการง่วงนอนตอนกลางวันก็จะหายไปด้วยนะครับ ก็ลองไปทำดูได้ ส่วนคนที่ต้องการจะ look good naked แบบจริงจังมากๆนะครับ ต้องการ six pack ต้องการที่จะกล้ามชัด ต้องจำไว้นะครับว่าคุณจะใช้สูตร fasting แบบไหนก็ได้ ทีนี้เพื่อปลอบใจนะครับ ให้เราเข้าใจว่าไม่ต้องทำ fasting ยังได้เลยเนี่ยนะครับ มันก็มีหนังสือเล่มล่าสุดนะครับของดร.ซาชินแพนด้านะฮะชื่อว่า Circadian Code นะครับเขาก็จะแนะนำอีกสูตรหนึ่งชื่อว่าสูตร TRE นะครับ Time Restricted Eating ก็คือคล้ายๆกับ fasting นะครับ เพียงแต่ว่า time restricted eating เนี่ยแทนที่จะบอกว่าต้อง fast กี่ชั่วโมง เขาจะพูดถึงว่าใน 1 วันนะครับ จริงๆเรา แค่มีช่วงเวลาที่เราไม่กินอาหารบ้าง แล้วก็เป็นการกินที่ตรงเวลามากขึ้นเนี่ย เหมือนกับถ้าแปลให้ฟังง่ายๆครับ เรามีช่วงเวลาที่ทำ fasting เนี่ยประมาณสัก 10-12 ชั่วโมงเนี่ยก็ได้ผลแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำ fasting ตรงนี้อย่าไปยึดติดมากนะครับว่าต้องทำ fasting นานเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เรากินอาหารในระหว่างวันให้เป็นเวลามากขึ้นนะครับ นั่นนะคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณได้ผลแล้ว ดังนั้นวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำ fasting เนี่ยผมบอกเลยครับว่า no you can คุณทำได้นะครับในเชิงของการเริ่มต้น ปรับใช้การ fasting อย่าเพิ่งเริ่มทีเดียว fasting 16 ชั่วโมง ไม่ใช่นะครับ ค่อยๆเริ่มในการปรับ step แรกนะครับ คือปรับเวลาการกินในมื้อต่างๆของเราก่อน ซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างสอดคล้องกับที่เราพูดถึงใน Look Good Naked episode ที่ผ่านมานะครับ ที่ว่าบอกว่าการทำ time boxing ให้เรากินอาหารตรงเวลา และที่สำคัญอย่ากินก่อนนอน ทีนี้พอเราทำ basic ได้แล้ว เราอาจจะเริ่มต้นในการยืดระยะเวลาในการไม่กินหรือในการทำ fasting ของเราระหว่างวันเพิ่มขึ้นนะครับ จากการที่เราลองทำ fasting ดู 8 ชั่วโมง ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำอยู่แล้ว คือไม่กินในระหว่างที่เรานอนหลับถูกไหมฮะยืดเป็น 12 ชั่วโมง ยืดเป็น 13 ชั่วโมง แล้วรู้สึกว่ามันทำได้ไหมนะครับ แล้วลองถามร่างกายตัวเองดูก่อน ถ้ารู้สึกว่าทำแล้วไม่ไหว ก็อย่าไปฝืนทำ fasting นานๆ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดสภาวะที่เราฝืนร่างกายเกินไปแล้วตะบะแตกได้นะครับ เรื่องของสภาวะที่ ตะบะแตกหลังจากการทำ fasting เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่แบรด พีลอนเตือนไว้เลยนะครับในหนังสือของเขา Eat Stop Eat เขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยพอทำ fasting เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้รางวัลตัวเองนะครับด้วยการไปกิน binge eating คือกินเยอะมากในวันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่แทนที่เราจะทำ fasting แล้วอีกวันหนึ่งเราได้ผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าทำให้การปรับ diet หรืออย่าให้ทำให้การทำ fasting เนี่ยทำร้ายคุณนะครับทีนี้ ข้อที่ผมว่าหลายๆคนสงสัยเดี๋ยวผมจะ list ขึ้นมานะครับว่าการทำ fasting เนี่ยมันมีคำถามในใจหลายคนเลยนะครับข้อแรกเลยคือถ้าเกิดทำ fasting แล้วมันหิวไหมก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าความหิวของเราเนี่ยมันค่อยๆปรับตัวได้นะครับช่วงแรกๆถ้าคุณกระโดดเข้ามาทำ fasting 16 ชั่วโมงเลยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วครับว่าร่างกายคุณก็ต้องปรับตัวในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกหิวแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราทนหิวได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์มันก็จะร่างกายก็จะปรับนะครับเราก็จะเริ่มชินกับมันแต่ถ้าเราไม่อยากจะต้องปรับตัวมากเกินไปผมก็แนะนำว่าเราค่อยๆเริ่มได้นะครับจากทำ fasting แค่10ชั่วโมงก่อน10 12 14 16ชั่วโมงนะครับค่อยๆเพิ่มเข้าไปทีละ 1-2 ชั่วโมงแบบนี้ร่างกายจะค่อนข้างปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของแรงนะครับพละกำลังของเรา fasting แล้วแรงตกไหมง่วงนอนระหว่างวันหรือเปล่าก็มาพร้อมๆกับเรื่องของการปรับตัวในช่วงเดียวกันเลยครับว่า ในช่วงแรกเนี่ยมันมีแน่นอนครับว่าร่างกายของเราจะเริ่มงงนะครับว่าเอ๊ะจากเคยได้รับอาหารช่วงเวลานี้ตอนนี้มันหายไปไหนนะครับ 1-2 สัปดาห์แรกบางคนอาจจะนานกว่านั้นนะครับก็จะค่อยๆเริ่มชินมากขึ้นนะครับ ทีนี้คำถามคือทำ fasting นะครับถ้าอดนานๆจะเป็นโรคกระเพาะไหมก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าทำ fasting แบบเป็นระบบหมายความว่าถ้าเราทำแล้วเราทำต่อเนื่องนะครับมันไม่ได้ทำให้เราเป็นโรคกระเพาะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณมีปัญหาโรคกระเพาะอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราสามารถทำได้หรือเปล่านะครับข้อนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่าถ้ามีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะหรือเรื่องสุขภาพอยู่แล้วและไม่มั่นใจนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่เราจะปรับอาหารการกินอะไรทั้งนั้นนะครับ ข้อที่4นะครับคือทำ fasting แล้ว กล้ามหายหรือเปล่าบอกเลยครับว่ากล้ามไม่หายแน่ๆถ้าเราทำถูกนะครับวงเล็บการทำ fasting แบบสูตรของ Lean Gains นะครับเขาให้กินโปรตีนเยอะมากๆนะครับเยอะแบบผิดมนุษย์มนาเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยกล้ามไม่หายแน่นอน เดี๋ยวไปดูผมจะแปะ Diary นะครับให้ดูในFacebook Group ของ Look Good Naked Podcast แล้วกันนะว่าในช่วงปี 2013-15 เนี่ยผมกินอะไรบ้างวันๆนะครับแล้วก็ผลที่ได้เป็นยังไงพอเห็นรูปปุ๊บและเห็นอาหารที่ผมกินเนี่ยคุณจะอ๋อเลยบอก ไม่น่าจะกล้ามหายได้แน่ๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ ดูแลอาหารการกินเยอะมากนะครับและข้อสุดท้ายนะฮะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มกล้ามเนี่ยทำ fasting ได้ไหมนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า fasting ไม่ได้เหมาะกับการทำเพื่อเพิ่มกล้ามเพราะ fasting นะครับมันเป็นเรื่องของการจำกัดเวลากินซึ่งมันตรงกันข้ามกับการที่เราต้องการจะเพิ่มกล้ามเพราะว่าการเพิ่มกล้ามเนี่ยเรายิ่งต้องเพิ่มอาหารที่เรากินเพิ่มเวลากิน ให้เรามากินปริมาณอาหารเยอะๆในเวลาจำกัดเนี่ยจะจุกเอานะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเพิ่มกล้ามคุณไม่ต้องทำ fasting ก็ได้นะครับ
แปรงฟันเช้าเย็น แปรงลิ้นทุกเช้า บ้วนปากทุกครั้งหลังมื้ออาหาร เอาเหงือกอักเสบได้ไงอ่ะ ก็ดูแลแต่ฟัน ลืมใส่ใจซอกเล็กซอกน้อยในปากไง เรามี 4 step อุ่นใจ iHealthy จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตมาแนะนำครับ step 1 อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันหลังแปรงฟันทุกครั้ง เพื่อขจัดเศษอาหาร หรือสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นนะครับ step 2 ควรพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพในช่องปากทุกๆ 6 เดือน step 3 ให้ iHealthy ประกันสุขภาพจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ที่เป็น life partner ได้ดูแลคุณ ไม่ว่าจะขูดหินปูน ขัดฟัน อุดฟัน ถอนฟัน เราก็คุ้มครองครับ step 4 เมื่อสุขภาพเหงือกดี สุขภาพฟันดี แถวนี้คุณก็กลับไปใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจอีกครั้งแล้วครับ
iHealthy ที่สุดของแผนประกันสุขภาพ ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ คุ้มครองสุขภาพทุกที่ทั่วโลก ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.krungthai-axa.co.th ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ เงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด
วันนี้นะครับก็ได้รับความรู้กันไปเยอะนะครับผมขอสรุปให้แล้วกันว่า fasting เนี่ยมันดีไหมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณค่อยๆปรับแล้วเจอหนทางที่มันใช่ ดีทำได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำ fasting แล้วเกิดผลได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ fasting แล้ว คุณรู้สึกว่าการอดอาหารนานๆ มันไม่ใช่คุณนะครับ คุณก็ตัด fasting ออกไปได้เลย ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าในโลกนี้โลกของโภชนาการเนี่ยมันไม่มีคำตอบขาวดำครับ มันมีแค่ว่าดีสำหรับคุณกับดีสำหรับผมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คุณต้องไปลองและปรับใช้นะครับ จริงๆเราไม่ต้อง fast ก็ได้ เพียงแต่ผมอยากให้คุณคิดอย่างนี้นะครับว่า fasting มันเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เราสามารถงัดมาใช้ได้ในบางช่วงนะครับ อย่างช่วงเนี้ยช่วงโควิดเนี่ยถ้าต้องนั่งอยู่ที่บ้านนานๆเนี่ยผมก็แนะนำเลยครับว่าการทำ fasting เนี่ยเฮ้ยเหมาะมากกับช่วงเวลานี้นะครับ เพราะมันเป็นตัวกำหนดวินัยของเรา ดังนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องบอกกันเลยนะฮะว่าสุดท้ายละอย่ายึดติดกับสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ เพียงแต่เราต้องเข้าใจสูตรที่เรากำลังจะทำเนี่ยว่ามันมีผลลัพธ์มันมีข้อจำกัดและมีข้อดีอย่างไรนะครับ ถ้าเราเข้าใจทั้งหมดนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะแฮกร่างกายและ Look Good Naked ได้ครับ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears. Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต No you can.